สวัสดีค่ะพบกับรายการ Podcast Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนรักโลก กับดิฉันฉลอดตั้งสุมินตรา เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ลิงป่าในแคเมอรูน อาจสูญพันธุ์เพราะการค้าชิ้นส่วนกะโหลก การลักลอบค้ากะโหลกลิงป่าในประเทศแคเมอรูน ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการอยู่รอดของประชากรลิง ในภูมิภาคลุ่มน้ำคองโกและทั่วแอฟริกา โดยในปี 2023 เจ้าหน้าที่ศุลกากรฝรั่งเศส สามารถยึดกะโหลกลิงจำนวนเกือบ 400 ชิ้น ที่ถูกลักลอบส่งออกจากแคเมอรูนไปยังสหรัฐอเมริกา โดยชิ้นส่วนเหล่านี้ รวมถึงกะโหลกของลิงแสมบาบูน แมนดริล ชิมแปนซี และสัตว์ป่าอื่นๆ อีกจำนวนมาก ปัญหาการค้าชิ้นส่วนลิงเริ่มเฟื่องฟูในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เดิมทีการค้ากะโหลกหรือกระดูกเป็นผลพลอยได้จากการล่าสัตว์เพื่อเนื้อ แต่ในปัจจุบัน การค้าชิ้นส่วนลิงกลายเป็นธุรกิจเฉพาะที่มีการสั่งล่าตามออเดอร์ โดยมีกลุ่มนักล่ามืออาชีพเข้ามาดำเนินการ ซึ่งส่งผลให้ลิงป่าจำนวนมากถูกล่าอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ ราคาขายกะโหลกขึ้นอยู่กับขนาดและชนิดของลิงเช่น กะโหลกชิมแปนซีมีราคาสูงถึง 38,000 บาท นอกจากนี้ ป่าผืนใหญ่ในแคเมอรูนยังถูกคุกคามจากการตัดไม้ผิดกฎหมาย การสร้างถนนและการทำเกษตรกรรม ซึ่งลดพื้นที่ป่าและเพิ่มโอกาสให้ขบวนการล่าสัตว์กระทำผิดได้ง่ายขึ้น ประชากรลิงป่าในพื้นที่จึงลดลง จากหลักหมื่นตัวในอดีตเหลือเพียงหลักร้อยตัว องค์กร Last Great Apes ซึ่งทำงานร่วมกับรัฐบาลแคเมอรูน ชี้ว่าการค้ากะโหลกลิงเป็นตัวเร่งให้การล่ามีความรุนแรงขึ้น โดยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีคดีการค้าชิ้นส่วนลิงเพิ่มขึ้นถึง 80% และหากไม่มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วน แอฟริกาอาจสูญเสียประชากรลิงป่าทั้งหมดภายใน 15-20 ปี ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งกะโหลกที่ยึดได้ในฝรั่งเศส ไปยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ เพื่อใช้ศึกษาทางวิทยาศาสตร์ต่อไปค่ะ ในครั้งหน้ารายการ Podcast Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมกดติดตามและรับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ